กสุดสวย
อันแสนกว้างไกล
มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยที่ผจญ
กูมักเพลงนี้ว่าสุฟัง
ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเด
ออกไปพูนก่อนไปหม่องิไฟแดงพุ่นน่ะ
น ผึ้ง
เอ้ยเขาเจ้าขี่
พกพิน
บีเอ็ม อ่ะ
บินลอยลิ้วเคว้ง เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่เมิน ปล่อยผึ้งเดินที่สลัว ผึ้งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน ตอนนี้เรากำลังไป เรากำลังไปคอนเสิร์ตนะครับ อยู่จังหวัดไหนครับ
<laughs>
อยู่จังหวัดไหนครับบอกไปเลย
บ่รู้
อยู่อยู่พระธาตุนาดูนนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ใครที่ว่างก็มาดูได้นะครับ
ศิลปินเปิดหมวก
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยที่ประจน ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตนและคน
เออเลี้ยวขวาหมองไฟไฟเขียวนี่แหละ
ร่วมเดิน ผึ้งพกพิน บินร้อยลิ้วเคว้ง เอาเสียงเพลงแลกเงิน
ปานาทีหนึ่ง
ผึ้ งก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่เมิน
ทางนั้นไปบ้านไอ้โชคได้หยัง
ปล่อยผึ้งเดินที่สลั
ไปบ้านไอ้โชคประมาณห้าหกโลเนี่ย
ว ผึ้งได้กิน
ฮะ
ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน อยากอยากให้เห็นเพื่อนรอบๆข้างครับ
โอ้ผู้บ่าวแม่ ขี่รถเก๋งแต่ว่า <laughs> ยังบ่มักติว่าจะขี่รถเก๋งดิเพลว